พวกหอมปนหลายอยู่เด้อทังนี้ตลาดเศร้าเมืองมวนไก่ออกเอ้าเอ้าเออเออเอปล่อยไก่ปล่อยไก่ให้จับบันนี้เออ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 แล้วคน้องเด น้องีตอนนี้เบ้าโกลอยเมืองม,นนะนนนะม่อนเนาะพี่น้องเนาะเมืองม่อ่าแขวงจำปัสสัคคือเกา่เกาก็มาถ่ายคลิปอ่าอยู่ที่หอ้องผักอเศร้ายังแหละลงคือกันเนะี่ยเป็นเทธอแรกเนาะที่ได้มาเมืองม่อนลาวเที่ยวลาว,ลาวนี่แหละ ก็มากับลุงแม่เก่าเครื่องก,กยังเต็มคลองแน่นนแกนนน็แจกแน่ให้ตามห้องเงียนแน่ก็แจกแต่ว่าทั้งนี้หอดได้ไปนอน,อนในหอดอากาศก็จะหอดเนานะเพราะว่าห้องหัวซีนกับอ,อากาศเนาะทุกคนเนาะบาดรีดยังบาดคลิปอยู่ในอยู่มาบงห้องพักที่พักเลยนี่ไอต่อยไอต่อยแม่เหนมุดได้ท่านเลยเดินมาใต้พุน่นทางเขาพุน่น หนึ่งมาเนี้มาเนี้มาเนี้แมนเบิด์แหละห้องพักเมืองน้ากระแมนคือกันนะฮะเบื้องน้กรแมนนี่ก็แมนโอ้หลายแห้งเบื้องนี่ที่พักมีไวไฟพร้อมพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมน้ำสายแต่งตัดคลิปอยู่บรสายแต่งห้องพักมีแอร์มีพัดลม แต่บมีขนมเดอ้อซื้อเอาเองห้องสวมข้างในนี่ราคากับโบแพงดอกห้องหนึ่งเชนหาแม่นมาบา่าห้องหนึ่งเชนหาเนาะห้องหนึ่งเชนหาสองร้อยกว่าบาทมีันรมีพร้อม,มนะอย,อ,ยนมนอยากใส่ัดลมก็ได้อยากใส่ห้องกับกวางกว,างกวางกวาเมาื่อคืนนี้ ะอืมกลัวๆมาคืนมาคืนนี่นอนอยู่ขี่นานอนอยู่แถวขี่นาแล้วก็ไปไทยายตลาดเ้าตื่นตีนหา้าเออเมื่อยมือ,มอ,มอนี่ยมดมือขี่รถมดมือประมาณอยู่แต่ขี่นามาหานี่เมืองเด้อ จะกีโดเด้อตะกินามาหาเมืองมน,นี่ขีนา,ปาไปกี่ลำพัาอฮะไปทางนา,า,า,งา,งาป่ะหางตอนนั้นก็เอาเพ่นใสย่อก็จะเอาหมดป่ะบ่เถอะ ประมาณอยู่หาสิบกิโลหากิโลเพื่อสิหอดอันนี้พี่หาสบกิโลหอดเมืองมนหาสิบกิโลหาหาิบนี่แหละแต่ที่ห่อผักคัน,านสามแยกขีดหักน,น,นไปหัดแหลกแล้วฮะ เป็นบัดแล้วเป็นบัดแล้วบ่จับไปยางเลาะทางหนาก่อนมียางไหน,นปิดเลยจกัก <c oughs> ปิดแล้วปิดแล้วแล้วมาอย่างตอนนี้เนาที่พักเข้าประเสริฐ <c oughs> เนาะที่พักเขาประเสริฐ อยู่เมืองมุนแหงอยู่รถดดเร็วท่านใจอา้าไม่อย่างอีกนี่ตำรวจดิฉัน <Yeah. S 1> ดวลลาวไทยกับตำรวจลาวเตรียมรวบีิฉังอ่านมาเร็วเลยร <Hey. S 1> วบรวบอย่างในยูทูบเบอร์ YouTuber ลาว ดวนต้นวนไทยกับต้นบทลาวเตรียมลบยูทูบเบอร์สายบุญช่องดังสปปลาวมาแนวใดอีกบดนีช่องนั้นแล้วตัวว่าอีงก็่มืนกับมืนนั่นแหละเฮาก็บ่นน่ะอ่าเอาแต่สิเฮ็ดบดนี้ เต่เสียดจนนี่แหละมาเที่ยวลาวมันบ่ได้อันนั้นน้องพี่น yes, ้องบ่ได้ยุ่งในอย่างยังดอกที่ขำเมื่เล่าน่ะนี่ทำบัดเนี่ยมาเที่ยวลาวบ่มียังดอกเนาะสบายบ่มีเรากรองร้อนกรองร้อนน่ะในซัดอะมันก็มาจ้ามาให้นย่างเขาเวลาเราไปเอเนจังปี๋ ถามมากครับเยฟังเข่าไรเออเยอฟังเท่าไรคนไทยนี่คนไทยนี่ไทยสดนี่เขาว่าสาะเถื่อเสาะหาเอเสาะเอเถื่อน่ไหมใช่เดี๋ยวมาวันนี้มาลาวนี่ปีนึ่งเลยอ้ได้ปีนึงเลยได้มาลาวนี่ได้อ่าอีชางใช้เถื่อแม่หนอใชเถื่อเเีเจ็ดมือต้งมือกนไปอืมเจ็ดมือห้าสิบมือประมาาทิตนึงนี่ไป ทิศหนึงเนี่แหละครับเรามาเล่าเนี่ยแล้วก็ยว่าทัวร์แล้วเนาะทัวร์ุกแพงแล้วเนาะทุแข้งหนึ่งฮะทุใส่ยะบุรี่ายบุรีอือได้ไปะยบ่ย่งบุญะบันไ่ยาบุรีอือชยะบุรียัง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 อยู่อ่าเมืองเมืองหนึ่งแข้งหนึ่งบรเทศเดยไปเรือนั่นไปบนล้วนครงหลวงเนี่ยไปแล้วไปกล้านหรอเปล่ มาไหมไปแล้วนครหลวงเวียงจันทไปแล้วไปแล้วสวัสดเขตแห่งบ่อยเแน่นอนขามมาทางสวัสดเขตสวัสดเขตคขามาแห่งบ่อยทางนั้นโซร่าในี่เห็นคนไทยขามมาทางสวัสดเขตกระลายทางจำปาศักดิ์เป็นกระลายทางจำปาศักดิ์กับอุบลแน่นอนชองแม่เนาะอยากไปอยู่อยากไปไทยอยู่นี่แหละสิปห้าบาทนี่แหละอยู่ไทยนี่ ใช่บาดหาวภ้ษาเยอบางที่เอาเมียอยู่หันก็เป็นเลยเอาเมียอยู่หันไดเอาเมียลาวเออเอาเมียไทยอยู่หันได้บอกได้ไดไดถ้าไปบึงเกยลาวก็ห้องก็กดีเด้อถ้าว่าเรื่องห้องก็ห้องก็ดีอยู่มีแอร์มีพัดลมพ้ได้ยกมาลาวหันมาเที่ยวไดพี่น้องเป็นกันเองขอต่วไามีงบ นีบ้บใส่ใจสิผ้าเทียวสีพันดอนแล้วก็สิผ้าไปจองเกาะจองเกาะคันวายักมีเกาะวนตัวฮนะต้องไปสีพันดอนหมดมีเกาะวนตัวได้ทั้งนั้นบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศจำเจ้าอยู่ตลาดเมืองมุนตลาดเ้านนองพี่น้องนี่ก็บนม่งเวียนเลยนี่บ่นมืเวียน วง,งเวียนยว่าสามแยกเนาะพี่น้องเนาะนี่ไปทางนี้ไปเนาะทาบักไปเมืองนี่รับจักไปทางไหนบ่ฮู้คือกันบ่เคยเลาะหากันเลาะข้างแรกทางนี้เนาะเลาะเสื้อแหลกเลยอยู่น,นี่ตลาดเสาไปพี่น้องมาเบิ่งตลาดเสาเมืองมนต์อีกครัง้งเนาะพี่น้องเนาะวัสิแตกต่างกับตลาดอ,อื่นบ่ปุ่น คนก็สลายคืออยู่ตลาดกินบอสลายบอมาบ่งนี่คนลายบอลรบอยู่หมือนกับไรเป็นไร๋อโอเคเข้ามาไจักเป็นเขาเจ้ามาที่เขามาเขามาเลยเขามา้ม่ได้นัดเด้ ปื้ถูกเมืองนี้แหละตลาดเมืองม่อนเป็นกระสีเก็บขาขาเนี่ยขาพี่หานคำก็มีเดือบางนีงเด้อโยนิซิตขักี่ย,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 ยป่าป้านิน่ตลาดเต่ามามันนี้กับมากับตรงแม่คือเจ่าหนาะ มีมันเก็บปากรถอีเดะวันนี้ยังยังเลาะตลาดครับผมยังเลาะยังส้มบรรยากาศยามเ้าตลาดเมืองมณมันสีแตกต่ตางกับตลาดอ่าพนณาบอรมน,นะแตกต่ตางกับเมืองแซนบอ้โถผักเนี่ยอ่างน้าปลาแห้งปลา เด็ดบักมะมกมม่วงงไคบรรยากาศยามสุขเนาะสิสิสิแน่นะครับะอมมาเบิ่งอนแม่นูค่ะโอ้ยัมมวลายยาเนาะลายยาแต่ว่าปลานบ่เห็นในปลานี่ ป่าบ่เห็นยังพักยงนี่แมยพักยังอียังนี่ฮะฮะท้หน่อยท้งเออเคยเห็นเออเคยเห็นในป่าเด็กนางฟ้า và mặc pha tầm nhầm mùa hòm phun hài lương thang lát sau và lạy đi mùa lạp mùa lạp mùa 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 ลูกไทยครับันนี้พ่อจะยืมบ้านไหนคนไทยหรือคนอีสานพ่อจะเราคือไปยุนนทบุรีอีว่าเราโสงเงินไม่หายอยู่อ่ะม่หายถ้าเราเท่าไหร่โสงเงินเพื่อพ่อพ่อเพื่อเพื่อเดียวลูก เนี่ยเขายู่พันวาอยู่วมวาเด้อเนี่ยเขาอยู่ใจแต่นุ่มน้นข้นกบวายลเด้อขนวาไลที่ซ้ำนีเลยตลาดเสาือเมื่อวานบ่ได้มาท่านตลาดแรงบุมาท่าเสตตลาดเสาี่คุ้นกับซ้านีเลย ไก่ออกเอ้าเอ้าเออเออมาปล่อยไก่ตักว่าเขาจะรบมวยไก่ปล่อยไก่ให้จับบัดนี่เอ้าปล่อยไก่เชื่ยใครใครจะไหบอกพริกอ่อน เพชรปีกวะฮะมันโมเพชรปะปดใส่ถุงไงเจ้าของกินก้อนปวด้ำด้ำก้อนแล้วจะขาก้อนบดำเลาบ่เพชรส่งขึ้นรานเสาตรงนี้ทางเข้าทางออกกรแมนเบิร์เห็น ไปทาบักเบื้องนี้นจะไปทาบักก็ได้อยากไปใช้ก็ได้นี่เบืบ้องนี้มนนโมบรรยากาศยามเสาร์พี่น้องไทยพี่น,น้องได้เบื้องนี้ตลาดเมืองมุ่นตลาดเมืองมุ่นก็คนก็บอลายปันเดยเนาะบอลายเขาสีหนังแตกต่างกันครับตลาดขีดหักเลยเขาสีนั่งอยูนอ่นอกเนาะตลาดเสาร์เมนอยูนอ่นอกทว่าตลาดแรงเขาจาัะสลายบะบริบรามาณวันนี้บรรยากาศยามเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ แต่เป็นกำลังขึ้นนะางแตกต่างกันเนาะแตกต่างกันละย่างกับตลาดอ่ากีนาาหรือกับตลาดเมืองแสนนี่ยไม่ขายไม่ขายมขาไม่ขายไม่ขายกับโบรายดอะตอนส่า 6โมงเานอกมาโพดเจ้าโพดขายจากไหนครับพวกขายเป็นเป็นหมากเหรอโอ้อัพริกเด่งเทไรเนี่ยพริกพริกม<า>ังพริกชีนึพริกอ่อนก้อนบบเนึ่งนีหนึัว ท้งขดาน่าแกะตัวเดียวาอี่ร้นา้ละอัแัดไม่ยบเดินป่าอยู่ัวเดียวตัวเดียวเม่นเขาขายป่านาะแบบใหม่ๆสเลยไ่เห็น ติ๊กต๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัอกติ๊กต๊ักติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กางแกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กตบนกตินกต๊อกติ๊กต๊อกตกต๊อกติกต๊อกติ๊กต๊อกตกอกติ๊กต๊อกติกต๊อกติกต๊กติ๊กต๊ mặc dù chơi đuổi vệ tinh ái vệ tinh ái tuyệt vọng mặc dù là đuổi tinh ái hàn dưới hàn dưới bọn em ăn đi mặc dù là đều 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 mặc dù คงท่องชิบบาทงชิบพันแพงแบงเลยเราเราหิวไทยตลาดมึงมัน

จะสุนมวล้านม่อะสุนเื้อนี่เม่จะใดบ่พันนี่จะหัวหัาแอะันีไม่เ่นกรนต่อเลยแอนให้อะไรไอคนหนึ่งสิบพันสิบพันบ่แพงหมดแอนสิบละาก้อนแต่ก็สมไสมไฟ้ก็สม้อนที่ันง กองกองหาพันยาแนว่ะเสาเคื่อเทพถือถือทำทีถือบาดทำทีถือบักตรเงวย

เหีียนลังรถลดกับซื้อมาลายโพดเดี๋เบียนเหมียนอยู่ลังรถเริ่มสวยแน่แหละบางคนก็เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาอัจนรย์แกเมียนกันเด้ทุกคนเด้อเด้อชุมให้เบิง่งเหรอแกท่าแกเมนียนกัน mong là khai bả đi Phải Phải mà những kẻ phượng Mẹ như lắng đột một tuần Nó quay nhàng bây to Để khai hoặc khai hình ngọn rồi này Hàng ngàn ประหลปพ่อากวนั่นมันมากินบกแดงป่ากวเอาไปลเอา้ว่ะไร้าพันู่้นมักโมเอาไปดูมากใบเศร้าอันนี้ซุกรวันนี้ลูแดงโอ้ยงเด็ดมันเสียบเลยขับประกันอยู่บ่นี่่แดงมึอ้อบัตรปรุมึงอื้หรือล่ เแรเกงัวอ้าเฮ็นสองงานเราซื้อฮะเงินพันนี้เงนพันนี้พันนี้เล้ยวทั้งมจ่ายอีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึงก็สองหน่วยเต้นไปนะเ้าไปตรงยัดมี้ทานตลาดน้อยทุกคนเนี่ยยเครื่องเมื่อกี้ซื้อเยอะฮะ

sai ngoan không phải kiếm mực đen quên đã xước nhàng cái xe bên rồi thằng phong anh lại cầm nào thằng là quang nhai đi đấy rồi luôn đó, ngoan này cầm men nhàng hay không? phải kiếm